สวัสดีครับ ขับรถพาไปเที่ยวไหนครับเนี่ย
พามาไกลเลยค่ะ วันนี้เป็นสถานที่ unseen ที่หนึ่งของจังหวัดพัทลุงนะคะ พูดด้วยความภูมิใจเลย น่าจะเป็นที่เดียวของประเทศไทยที่มีถ้ำที่สามารถขับรถผ่านเข้ามาได้เป็นระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ
อืม ที่นี่คือ
ที่นี่คือถ้ำวัดเขาแดงตะวันออกนะคะ จังหวัดพัทลุงค่ะ
ครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ
เห็นปากถ้ำไหมคะ เห็นปากถ้ำไหมคะ สุดหูสุดตาเราจะมองไม่เห็น
ซูมไปไม่เห็นเลยครับ มันลึกมาก
ค่ะระหว่างทาง ระหว่างทางก็จะมีฝาผนังถ้ำนะคะ
เพดานถ้ำ
พาไปดูจุดไฮไลท์สำคัญนู่นค่ะ ตรงหินงอกหินย้อย
อืม ข้างบนเพดานถ้ำก็ยังมีหินงอกหินย้อยอยู่นะครับ ทางนี้จะมี
แล้วก็ตัวตัวถ้ำเองก็จะมีธารน้ำลอดนะคะ
ครับ น้ำที่ไหลอยู่นี่เป็นน้ำที่ไหลมาจากทานน้ำด้านนอกนะ มีปลา อันนี้ด้านในก็ที่วัดก็ทำเป็นพระพุทธรูปปางสายญาติไว้ครับ ยังไม่ได้สมโภชนะครับ
ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ เมื่อกี้ได้คุยกับน้องที่เป็นช่างด้วย องค์พระพุทธรูปสวยงามมากนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จจากคลิปเราก็จะไปสักการะพระพุทธรูปนะคะ
ครับ โอเค
ที่นี่ค่ะพัทลุง unseen นะคะ ถ้ำหัวเขาแดงตะวันออก
ครับ
ถ้ำแห่งเดียวที่สามารถขับรถผ่านได้
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ Anna พาเที่ยว
พบกันค่ะ
กด subscribe นะครับ
แอนนาพาเที่ยว กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ